ในช่วงยกทัพเชียร์ไทยช่วงนี้นะครับเราจะไปกันที่เมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยนะครับจังหวัดสุโขทัยนั้นมีทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่งอยู่ทีมหนึ่งที่เรียกกันว่าสุโขทัย เอฟ ซี หรือทีมค้างคาวไฟที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพมาครองได้หมาดๆนะครับ ว่ากันว่าความสำเร็จในครั้งนี้นอกจากการบริหารทีมที่ดีแล้วนะครับยังมีกองเชียร์ที่เข้มแข็งด้วยครับ
มรดกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทยเล่นไฟลอยกระทงมั่นคงพระพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจกสังคโลกทองโบราณสักการแม่ย่าพ่อขุนรุ่งอรุณแห่งความสุขคำขวัญราชธานีแห่งแรกของชาติไทยเมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนเมืองเหนือตอนล่างที่มีความสวยงามของโบราณสถานและความสวยงามในหัวใจของชาวสุโขทัย ครับวันนี้รายการยกทัพเชียร์ไทยเรายกทัพกันมาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับบรรยากาศแฟนบอลทีมสุโขทัย เอฟ ซี หรือเจ้าค้างคาวไฟวันนี้เขามีกิจกรรมมากมายเดี๋ยวเราไปดูซิว่าวันนี้เขาจะพาเราไปชมอะไรกันบ้างครับ ก่อนจะไปตามติดเหล่าบรรดาแฟนคลับทีมสุโขทัย เอฟ ซี ทีมงานขอพาท่านผู้ชมไปอิ่มเอมกับบรรยากาศสวยๆของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจุดท่องเที่ยวที่มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณโบราณสถานกรุงสุโขทัยศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันก่อนครับ เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างเดินทางมาเที่ยวชมโบราณสถานอันสวยงามอยู่อย่างต่อเนื่องสร้างรายได้ให้กับคนสุโขทัยตลอดทั้งปี ผมก็ได้เสื้อตัวนี้มาในราคาไม่แพงครับ อีกทั้งพี่เจ้าของร้านก็ยังใจดีแถมให้ฟรีมาอีกหนึ่งตัวบอกแล้วคนสุโขทัยเขาใจดี มาถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับของค้างคาวไฟตัวจริงเสียงจริงคนนี้ครับ แม่เพนเจ้าของร้านครัวสำเภาทอง
ใครได้รู้เราค้างคาวไฟแข็งแกร่งเพียงใดใครมาเหยียดหยามเราขอสู้ตามเราคือโกไทย เอฟ ซี เรา
วันเพ็ญขวัญวงศ์หรือแม่เพนที่เหล่าบรรดาแฟนคลับทีมสุโขทัย เอฟ ซี ต้องรู้จักเป็นอย่างดี เพราะแม่เพนคือแกนนำของกองเชียร์ค้างคาวไฟตัวจริงเสียงจริง ถือโทรโข่งนำร้องเพลงนำเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที ไม่มีเหนื่อยทั้งเหย้าและเยือน แม่เพนไปทุกๆสนาม เพราะหัวใจของแกคือคนสุโขทัยตัวจริง ร้านนี้มีวันหยุดนะครับ คือวันที่สุโขทัย เอฟ ซี ลงสนาม นี่แหละครับแม่เพนแห่งค้างคาวไฟ สุโขทัย เอฟ ซี แม่วันเพ็ญขวัญวงศ์นะครับเจ้าของร้านจะพาเรามาดูของสะสมที่เกี่ยวกับสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ครับ ของแต่ละอย่างนี่สะสมมานานแค่ไหนแล้วครับ
นานมาประมาณสี่ปีอะค่ะตั้งแต่
อืมมีอะไรบ้างอะแม่
ก็จะมีผ้ามัดหัว
ครับผม
มีผ้าพันคอ มีแก้วแก้วน้ำ
อืม
อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอหลายๆแต่ละแต่ละปีค่ะ
ปี
แฟนคลับเขาจะทำให้
อืม เป็นเสื้อ
ทำเสื้อให้ค่ะ วันเกิด
อืม ครับ
ค่ะ
ซื้อเก็บบ้าง มีคนเอามาให้บ้าง
ค่ะ ซื้อเก็บบ้าง มีคนเอามาให้บ้างอะไร
อืม แม่นี่ได้ข่าวว่าเป็นแกนนำเชียร์เลย
นำเชียร์ค่ะ นำเชียร์
ณ บนอัฒจันทร์นี่หน้าที่แม่หลักตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ก็เชียร์ร้องนำ
มาเรามาร่วมกันเชียร์มาช่วยกันเป็นแรงใจสุโขทัย เอฟ ซี มารวมกันทำประตูเฮ้ เพื่อชัยชนะ มาเรามาร่วมกัน สูงกว่าใคร
แม่ก็เพิ่งมา ชมฟุตบอลดูฟุตบอลเมื่อไม่กี่ปี
เชียร์ ค่ะ เมื่อประมาณสี่ปีช่วงที่ท่านประธานสโมสรท่านสมศักดิ์
อืม
ท่านท่านเป็นประธานก็เลยชักชวนกันมา
อืม
เราก็เลย ใจก็ชอบด้วยก็เลยก็เลยไปเชียร์
ครับ
ทั้งเยือนทั้งเหย้าอะค่ะแต่ถ้ามีโอกาสถ้าถ้าเยือนนี่ถ้ามีโอกาสก็ไป
ครับ อืม
เราก็เห็นว่าท่านประธานเนี่ยท่านเอาจริงแล้วก็ท่านสนับสนุนทุกอย่างค่ะที่ว่าอย่างพวกกองเชียร์พวกอะไรเนี่ยอย่างโทรโข่งเนี่ยค่ะก็จะมี
ครับ อืม ครับ
แต่ละร้านบ้างเข้ามา มามาบริจาคมาสนับสนุนให้อะไรเงี้ยค่ะหลายตัว
สนับสนุนอืม
เหมือนได้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะอยากจะบอกเลยค่ะว่าเข้ามานะคะมาช่วยมาท่านลองมาสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะมาครั้งต่อๆไป
ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝัน ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเดียวกัน ชูมือประสานก้าวสู่เส้นชัย
สนามทุ่งทะเลหลวงคือรังเหย้าของค้างคาวไฟเปิดใช้มาพร้อมๆกับการก้าวขึ้นสู่ลีกสูงสุดของเมืองไทยในนามสุโขทัย เอฟซี ความสนุกสนานความมันความสามัคคีของคนสุโขทัยจะเกิดขึ้นทุกๆครั้งในวันที่ต้องเปิดบ้านรับทีมเยือน จนทำให้ที่นั่งกว่า เก้าพันห้าร้อย ที่นั่งเต็มเปี่ยมในทุกๆเกมการแข่งขัน
เป็นความภาคภูมิใจมากครับ เพราะสุโขทัยเป็นทีมจังหวัดเล็กๆนะครับ แต่ได้ทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ภูมิใจมากที่อย่างน้อยๆเนี่ยเราเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ แต่ก็สามารถที่สร้าง สร้างผลงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ
เราขออยู่ลีกนี้ไปตลอดแล้วกันเนาะ
ชอบจอห์นบักโจ้ครับ
นาทีนี้ไม่มีใครเกินบักโจ้
บักโจ้ครับ ครับ เร็วคล่องแข็งทุกอย่างครับ
บักโจ้ค่ะ
รักพี่บักโจ้ไหม
มาช่วยกันเป็นแรงใจสุโขทัย เอฟซี มารวมกันทำประตูเฮ้ เพื่อชัยชนะ
นโยบายแล้วก็ปรัชญาการทำทีมตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราให้ความ สำคัญคือเราไม่ได้มองว่า เราให้หัวหน้าโค้ชหลักเป็นคนตัดสินใจทั้งหมดแต่ว่า เราให้นโยบายก็ต้องปฏิบัติตามแนวนโยบายของเราแต่ในการเลือกตัวผู้เล่นหรือต่างๆเหล่านั้นเราให้ให้โค้ชเป็นเป็นคนเลือกนะครับเรื่องของระเบียบ กฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะปฏิบัติง่ายๆแต่ว่า แต่ต้องจริงจังนะครับเราต้องบอกว่าเราเป็นทีมขนาดกลางเล็กนะฮะกลางเล็กเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความมุ่งมั่นความพยายามในการฝึกซ้อมให้มากนะฮะปรัชญาการทำทีมต้องต้องไม่ขาดนะครับนักเตะตรงไหนมีส่วน ที่เป็นจุด จุดอ่อนอยู่แล้วก็ให้สตาฟ เสริมให้มันแข็งขึ้นมานะครับคนคนเรามนุษย์เราเนี่ย เพิ่มเติมได้นะครับแต่ต้องใช้เวลา
ถ้าวันนี้อยากจะบอกถึงนักเตะในสโมสรและอยากจะบอกถึงเหล่าบรรดากองเชียร์คนสุโขทัยท่านประธานอยากจะบอกอะไรพวกเขาครับ
บอกเขาว่าให้ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพนะครับแล้วก็กองเชียร์ก็ ต้องต้องเชียร์ในฐานะที่เขาเป็นเสาหลักของสโมสรสโมสรเราประกอบด้วยนักเตะ และผู้บริหารและสิ่งสำคัญสุดคือแฟนคลับถ้าไม่มีแฟนคลับ มันอยู่ไม่ได้นะครับ
สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็น้องขอเพียงพี่น้องเพื่อนพ้องมาร่วมกันเชียร์ เชียร์เชียร์ ไม่ว่าใคร
ท่านประธานสโมสรเนี่ยสามารถนำพาในสิ่งที่เราไม่คาดคิด อย่างเช่น จากเลื่อนจาก ดี สอง ขึ้นมา ดี หนึ่ง อยู่ ดี หนึ่ง ปีเดียวขึ้นมาไทยลีก ชื่นใจดีใจทั้งจังหวัดเลยครับ เป็นความภูมิใจของจังหวัดสุโขทัยครับ
คุ้มค่าครับกับการที่แฟนบอลหลาย ๆ คนครับรวมใจกันเป็นหนึ่งครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสโมสรมาอย่างหลายปีครับเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่ากำลังใจของแฟนคลับ แล้วก็ความเข้าใจกันระหว่างแฟนคลับกับผู้บริหาร น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สโมสรประสบความสำเร็จครับ
การไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาทีมสุโขทัย เอฟ ซี วันนี้และในอนาคตจะเดินหน้าควบคู่กันไปกับบรรดาแฟนคลับไม่ว่าทีมจะอยู่ในตารางคะแนนอันดับที่เท่าไหร่มันคงไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเท่ากับหัวใจที่พวกเขาได้มอบให้ไปทั้งดวง
ชื่นใจมากผมดีใจมากเลยครับผมผมก็คิดว่าคนทั้งสุโขทัยอ่ะก็ก็คงมีความรู้สึกเหมือนผมเหมือนกันนะครับเอาถ้วยช้าง เอฟ เอ ครับเนี่ยกับท่านประธานสโมสรเนี่ย ไป ให้แฟนคลับได้ชมกันทุกอำเภอนะครับไหว้พระเก้าวัดเก้าอำเภอคือจังหวัดสุโขทัยเรามีเก้า เก้าอำเภอไหว้พระเก้าวัดเก้าอำเภอภายในหนึ่งวันก็จะมีแฟนคลับเขาคอยต้อนรับกันเนืองแน่นนะครับถ่ายรูปกับถ้วยมาขอถ่ายรูปกับนักฟุตบอลก็ขอเชิญชวนแฟนคลับแฟนบอลทั้งจังหวัด ที่เคยเข้ามาดูแล้วหรือยังไม่เคยเข้ามาดูเนี่ยก็ได้มาแสดงความเป็นความรักความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อาจารย์เชียร์เลียดุกี
สุโขทัย เอฟ ซี ต้อง ทั่ว
ประจำฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับ
มารวมกันทำประตู
มาต่อเนื่องกันเลยที่แบ็กซ้ายจอมเก๋านะครับ
แดนกลางที่อยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยเจ้าของเสื้อหมายเลขสิบของสุโขทัย เอฟ ซี นั่นคือจอห์นบาโจครับ
นักเตะค้างคาวไฟนะครับสุโขทัย เอฟ ซี ที่จะเตรียมสู้ศึกนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับ
ขอเสียงปรบมือกับพวกเขาทั้งหมดอีกครั้งครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศไฮไลท์ของงานในค่ำคืนนี้นะครับนั่นก็คือการเปิดตัวนักเตะของสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี นะครับซึ่งได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ ขุมกำลังนักเตะของสุโขทัย เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงจะไม่โดดเด่นมากมายแต่นั่นไม่ได้ส่งผลให้แฟนๆของพวกเขาเหนื่อยล้าในทางตรงกันข้ามกลับทำให้พวกเขาหลงรักและเอ็นดูมากขึ้นทุกๆวัน สู้ต่อไปไอ้ค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี แพ้ชนะไม่ใช่สาระ เพราะวาระของเราคือความสามัคคี ยกทัพเชียร์ไทย ขอเป็นกำลังใจให้อีกแรง
ผมรักแฟนบอลสุโขทัย เอฟ ซี ครับ Yes!
ผมรักแฟนคลับสุโขทัย เย้
ผมรักแฟนคลับสุโขทัย เอฟ ซี เย้
สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็น้องขอเพียงพี่น้องเพื่อนพ้องมาร่วมกันเชียร์ เชียร์เชียร์
รายการยกทัพเชียร์ไทยนะครับพร้อมที่จะให้กำลังใจกับนักกีฬาและทีมเชียร์ของกีฬาทุกกลุ่มทุกประเภททั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่ต้องการที่จะให้วงการกีฬาบ้านเรานั้นก้าวขึ้นสู่สากลทัดเทียมประเทศต่างๆทั่วโลก รายการยกทัพเชียร์ไทยวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
We are cheer, we are cheer, we are cheer, เชียร์ไทยแลนด์ We are cheer, we are cheer, we are cheer เชียร์ไทยแลนด์โอ้โห ยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเป็นหนึ่ง จะไปให้ถึงซึ่งฝั่งฝันยกทัพเชียร์ไทย หัวใจเดียวกัน ชูมือประสานก้าวสู่เส้นชัย โอ้โห